อ่าครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูอาการของเครื่องซักผ้าฮิตาชิรุ่นนี้ <coughs> ซึ่งมีพี่น้องหลายท่านอ่าสอบถามมาอ่าเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับว่าอาการมันทำไมถึงเป็นแบบนี้อ่า อ่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับอ่าเราไปดูกันเลยนะครับ <coughs> อ่าทีนี้มีพี่น้องถามว่าเออมันอาการขึ้น อี สาม <laughs> อันนี้นะครับอ่ามันมีเยอะอยู่นะครับผมจะออกมาให้หมดเลยนะครับอ่าทีนี้ หลังจากที่ว่า อ่ามันจะทำการปั่นแห้งนะครับมันปั่นไม่ได้เนื่องจากพี่น้องไปแกะนู่นแกะนี่ทำให้สวิตช์ด้านหลังเนี่ยครับอ่ามันไม่ดีพอมันไม่ดีปุ๊บมันก็จะขึ้น อี สาม นะครับเห็นไหมครับนี่ครับถ้าปั่นแห้ง <coughs> จังหวะที่จะปั่นแห้งถ้าสวิตช์ไม่ดีอาจจะขึ้น อี สาม แต่ถ้าเดนน้ำทิ้งหยุดไม่ตรงตำแหน่งของมันมันจะขึ้น อี สี่ นะครับพี่น้องอ่า อี สี่ กับ อี สาม มันจะวนกันไปวนกันมาเสร็จแล้วมันก็จะมาค้างอยู่ที่ อี สาม สาเหตุมาจากสวิตช์ตัวนี้แหละครับนี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับ แต่ถ้าเป็นตอนซักอ่ามันจะขึ้น ซี สาม เลยนะครับอ่ารุ่นนี้นะครับอ่าทีนี้อาการที่พี่น้องเจอกันและแก้ไม่ตก อ่าเนื่องจากว่า มันซักได้แต่ปั่นแห้งไม่ได้นี่แหละครับอันนี้นะครับ ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นพอถอดออกมาปุ๊บถอดเฟืองคอล่าเฟืองอะไรออกมาหมด เช็คดูอ้าว สปริงมันขาดนี่ปะโถเอ้ยมีหน้ามันถึงปั่นแห้งไม่ได้ เปลี่ยนดีกว่า <laughs> พี่น้องก็ไปเปลี่ยนสปริง หลังจากที่เปลี่ยนสปริงมาแล้ว ก็มาลองดูอ้าว เหมือนเดิมนี่ ปั่นแห้งไม่ได้อีกแล้วทำไมเป็นแบบเนี้ย งงจังเลยสปริงก็เปลี่ยนแล้วไม่เห็นเป็นไร ทำไมมันถึงปั่นแห้งไม่ได้ซักได้ตามปกติ อย่างนั้นเราไปดูกันเลยนะครับพี่น้องอ้าว ว่ามันเกิดมาจากตัวไหนยังไงนะครับ เอาละครับทีนี้ อ่า <laughs> เดี๋ยวพี่น้องจะร้อง อ๋อ ไม่ได้สังเกตเลยเนี่ย นี่แหละครับ <laughs> ไม่ได้สังเกตอ่าพี่น้องไม่ได้สังเกตนะครับอ่า <coughs> อาจจะสังเกตอยู่เหมือนกันแต่ <coughs> อ่าส่วนใหญ่ถ้าเรายังไม่เคยทำอ่าเท่าไหร่นะครับ เราก็จะคิดว่าอ้าวเฟืองมันรูดหรือเปล่าอ่าสปริงมันขาดหรือเปล่าหรืออะไรยังไงอ่าเราก็มาถอดตัวนี้แหละครับนี่แหละครับถอดออกมาดูนะครับทีนี้อ่าถอดมาดู หลังจากที่เราจะถอดออกมาดูก่อนนะครับ ว่าทำไมมันถึงปั่นแห้งไม่ได้นะครับซักได้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะถอดออกมาดูนะครับถอดออกมาดูปุ๊บนะครับ อ่าพอเราถอดออกมาดูแล้วนะครับ อ่าจากนั้นมาเราก็จะอาจจะไม่เห็นสปริงตัวนี้แหละครับ <laughs> ตัวนี้แหละครับนี่แหละครับ อ่าเอ้าสปริงมันขาด <laughs> ได้การแล้วทีนี้ไปซื้อสปริงมาเปลี่ยนใหม่ หลังจากที่เราไปซื้อสปริงมาเปลี่ยนใหม่และประกอบเข้าไปตามเดิมนะครับ อ้าวปรากฏว่าอ้าว <coughs> มันปั่นแห้งในรอบเดียว รอบที่สองมันไม่ปั่นแล้วไปแต่ใบซักเหมือนเดิมคโลกคโลกคโลกอยู่นี่นะครับอ่าสาเหตุของมันมาจากไหนและทำไม สปริงถึงได้ขาดนะครับพี่น้องอ่าทีนี้ <coughs> เราจะมาอ่าชำแหละมันอาการนี้ให้ดูว่ามันมาจากตัวไหนนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องอ๋อ ผมไม่ได้สังเกตเลยว่าตัวนี้มันมีส่วนนะครับ ตัวนี้แหละครับพี่น้อง <laughs> ตัวนี้นะครับอ่าผมจะอธิบายนะครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับนี่ เดี๋ยวเอา เซ็นเซอร์ออกก่อนนะครับจะได้ดูกันชัดๆเลยนะครับ อ้าวตัวนี้นะครับอ้าว พี่น้องดูนะครับออกมาก่อนใกล้ๆนะครับ นี่นะครับอันนี้รีเลย์ของมันนะครับเห็นไหมครับ อ่า ถ้าไอตัวนี้อ่าทำงานไม่ไม่ปกตินะครับ <coughs> หรือว่าอ่ามันหุบเข้าหุบออกเนี่ยครับตัวนี้ครับมันจะมีเดยตัวนี้นะครับอ่ามันโผล่เข้าโผล่ออกไม่ถูกจังหวะนะครับมันทำให้สปริงตัวนี้ ขาดเลยครับพี่น้องอันนี้นะครับ พอมันขาดปุ๊บอ่ามันไม่ปั่นแห้งนะครับไปแต่ใบซัก เราก็ต้องมาถอดดูตัวนี้ หลังจากที่เรามาเจอตัวนี้แล้วอ้าวมันขาดนี่ <coughs> ไปซื้อมาใหม่ดีกว่า พอเราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ อ่า ปรากฏว่ามันมีอาการเดิม คือปั่นแห้งได้รอบเดียว รอบที่สองมันไม่ปั่นให้แล้วครับ สาเหตุมาจากตัวนี้นะครับรีเลย์ตัวนี้นะครับ รีเลย์ตัวนี้ไม่ทำงานนะครับพี่น้อง อ่า <coughs> อาทีนี้อาการของมันจะมีอยู่สองอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าหนึ่งถ้ามันถ้ามันเสียตอนที่มันโผล่ออกมาแบบนี้ มันจะซักได้นะครับ พี่น้อง ปั่นแห้งไม่ได้ไปแต่ไปซักนะครับ แต่ถ้ามันเสียตอนที่มันหุบเข้าเลยนะครับ <laughs> ตอนที่ตัวตัวที่เดยเนี่ยหุบเข้าไปนะครับ อ่า มันจะซักไม่ได้นะครับ แต่ปั่นแห้งได้เอาอีกแล้วนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะมาคล้องกันนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับ มันจะมีเดยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่นะครับ ไอ้ตัวนี่นะครับ มันจะมาคล้องกันอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ มันจะมาดันกันตัวนี้ไว้ ถ้าไอ้ตัวนี้อ่าโผล่ขึ้นมาปุ๊บ มันจะซักได้ มันมาคล้องตัวนี้ทำให้สปริงตัวนั้นอ่ะ อ่า มันฟรีได้ มันเลยทำให้ซักได้นะครับ อ่า แต่ถ้าไอ้ตัวนี้มันหุบเข้าไปปุ๊บ อ่า เฟืองตัวนี้นะครับ อ่า เฟืองคอล่าตัวนี้ก็ ก็หมุนวนรัด รัดแกน ทำให้แกน อ่า ซักกับแกนปั่นแห้งตัวเนี้ย ปั่นแห้งไปได้นั่นแหละครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไอ้ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวเดยตัวนี้นะครับ อ่า มันเสียตอนที่มันโผล่ออกมานี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ถ้ามันเสียตอนที่มันโผล่ออกมา มันจะซักได้อย่างเดียวนะครับ พี่น้อง <laughs> ตัวนี้ <laughs> เห็นไหมครับนี่ <laughs> ตัวนี้แหละครับ มันซักได้อย่างเดียว ปั่นแห้ง มันก็ไปแต่ไปซักนั่นแหละครับ ถังในไม่หมุนครับ แต่ถ้าไอ้ตัวนี้มันเสียตอนที่มันหดเข้าไปปุ๊บนี่นะครับ หดเข้าไปปุ๊บ อ่าทีนี้ พี่น้องซักติดเลยครับ <laughs> ทีนี้นะครับ เวลาเราซักมันติดเลย อ่า หมุนไม่ได้ครับ มันจะติดลักษณะของการปั่นแห้งเลยนะครับ พี่น้อง แต่ถ้าเรามากดปั่นแห้ง มันไปเลยครับ ถังในหมุนติ้ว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 เลยครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเริ่มเสีย พอไอ้ตัวเนี้ยรีเลย์ตัวเนี้ยครับ มันเริ่มเสีย มันติดติดขัดขัดติดติดขัดขัดมันโผล่เข้าโผล่ออกไม่ตรงตามจังหวะของมัน อ่า ไม่ตรงตามจังหวะของมัน มันเลยทำให้ อ่า มีการเบรกกระทันหันนะครับพี่น้อง พอเบรกกระทันหัน อ่า มันไปปีนเกลียวกับสปริงตัวนี้นะครับ <coughs> ทำให้สปริงตัวนี้ <coughs> ขาดครึ่งเนี่ย ขาดตรงกลางนี่เลยนะครับ ขาดตรงกลางเลยนะครับ ขาดไปเลย เพราะว่ามันมันสะดุดแรงนะครับ อ่า หลังจากที่มันหยุดจึ๊ก บ่อยๆนะครับ แสดงว่าไอ้รีเลย์ตัวนี้เริ่มทำงานผิดเพี้ยนแล้วนะครับ ไม่ตรงตามเวลาของมันนะครับ อ่า มันทำให้สปริงตัวนี้ขาด หลังจากที่เรา <coughs> มาเห็นแล้วมาถอดแล้ว โอ้สปริงขาดเปลี่ยนใหม่เป็นเหมือนเดิม สาเหตุมาจากตัวนี้นะครับ นี่นะครับ รีเลย์ตัวนี้นะครับ เข้าใจแล้วยังครับว่าว่าถ้ามันเสียเสียตอนลักษณะแบบนี้เลยเห็นไหมครับนี่มันเสียเสียตอนที่มันโผล่ออกมาเนี่ยครับ มันซักได้ครับ มันซักได้ตามปกติ อ่า แต่ปั่นแห้งไม่ได้นะครับ แต่ถ้ามันเสียตอนที่มันหบเข้าไปนะครับ เนี่ยมันหดตัวเข้าไป อ่า มันจะ มันจะปั่นแห้งได้อย่างเดียวนะครับซักไม่ได้ซักติดเลย <laughs> เห็นไหมครับให้พี่น้องเขาเป็นการเช็คดูตัวนี้นะครับอ่าบางทีตัวนี้อาจจะยังไม่เสียนะครับ สาเหตุมาจากสายไฟมันขาดด้านบนนะครับนี่ครับสายไฟตัวนี้อ่ามันไม่เสถียรกับด้านบนอันนี้มันเข้าสวิตช์อีกตัวนึงนะครับนี่นี่นะครับตัวเนี้ย อ่าสวิตช์ตัวเมื่อกี้ครับเนี่ย อ่าถ้าถ้าตัวนี้กับสวิตช์ด้านบนไม่ทำไม่ทำงานปุ๊บไอ้นี้ก็ไม่ทำงานนะครับเห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับไอ้ที่ดังปกปักปกปักนั่นนะครับคือมันดังมาจากไอ้ ตัวนี้ครับไอ้เดนน้ำทิ้งเดนน้ำทิ้งหมุนหมุนหมุนเสร็จแล้วมันก็มันก็จะดีดครับมีมีสปริงคอยดึงมันก็เสียงดังปกปัก ปกปักอยู่นั่นแหละครับทีนี้เราไม่เข้าใจตัวนี้เราก็มาวนเวียนอยู่แถวนี้แล้วก็มามาดูสปริงตัวนี้อย่างเดียวนะครับอ่าบางครั้งก็ถอดไปถอดมาก็คิดว่าเฮ้ยใส่สปริงถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เลยแกะไปแกะมาแกะไปแกะมาที่แท้มันไม่ใช่ครับ มันเป็นเพราะตัวนี้นะครับนี่ <laughs> อันนี้รีเลย์นะครับรีเลย์ปิดเข้าปิดออกได้ตามจังหวะอ่าถ้าถ้าว่ามันจะอ่า มันจะซักนะครับมันจะซักตัวนี้จะโผล่มาแล้วครับนี่ครับตัวเนี้ย เดินตัวนี้จะโผล่ขึ้นมาซักได้ตามปกติ อ่าพอจะปั่นแห้งปุ๊บไอ้ตัวนี้หดเข้าไปเลยครับ <laughs> หดเข้าไปอ่าหดเข้าไปปุ๊บ ไอ้สปริงตัวไอ้ เฟืองตัวนี้ก็ ถูกสปริงรัดนะครับอ่า ถังปั่นแห้งก็เลยหมุนได้เลยนะครับอ่าแต่ถ้าว่าพอจะซักปุ๊บไอ้ตัวนี้โผล่ขึ้นมาเห็นไหมครับไอ้ตัวนี้โผล่ขึ้นมามาดันไอ้เดยตัวนี้ไว้นะครับอ่าทำให้อ่าสปริง ไม่รัดแกนนะครับอ่าเลยซักได้ตามปกติ พอตอนจะปั่นแห้งมาปุ๊บ ไอ้ตัวนี้หดเข้าไปเลยครับ ไอ้เดยตัวนี้หดเข้าไปหดเข้าไปปุ๊บอ่าสปริงกับไอ้เฟืองคอล่าตัวนี้ก็ขยับรัดแกนไอ้ตัวนี้ก็ไม่มีที่คล้องไหนไอ้ตัวนี้ไม่ไม่ออกมาขวางเลยครับตอนปั่นแห้งมันก็ทำให้ถังปั่นแห้งไปได้สะดวกเลยครับทีนี้ทำไมมันถึงปั่นแห้งไม่ได้เพราะไอ้ตัวนี้ออกมามันมามันมาเสียตอนที่มันโผล่มาเนี่ยครับและไอ้ตัวนี้ก็มาคล้องกัน <laughs> มันไปไม่ได้ครับนี่นะถ้าไอ้ตัวนี้หลุดออกไปปุ๊บเนี่ยมันปั่นแห้งได้เลยนะครับเห็นไหมครับว่าเพราะฉะนั้นให้พี่น้องเข้าไปตรวจสอบดูว่าอ่ารีเลย์ตัวนี้เสียหรือเปล่า อ่าหรือว่าสายของมันหลวมสายมันขาดตรงไหนด้านบนที่ลงมานะครับอ่าสีน้ำเงินอ่ากับสีชมพูเนี่ยครับให้พี่น้องเข้าไปตรวจสอบดูนะครับปั่นแห้งไม่ได้ไปแต่ใบซักเกิดมาจากตัวนี้ไม่ทำงานนะครับ อ่าเข้าใจแล้วนะครับ ถ้าเสียตอนโผล่ออกมานี้ ปั่นแห้งไม่ได้ซักได้แต่ถ้ามันเสียตอนมันผุบเข้าไปเนี่ยครับอ่ามันจะอ่าปั่นแห้งได้ซักไม่ได้อีกแล้วนะครับนี่นะครับให้พี่น้องเข้าไปตรวจสอบดูนะครับว่า อาการของมันมีประมาณนี้นะครับอ่าผมก็เลยเอามาทำให้พี่น้องดูว่าอ่าพี่น้องจะได้หายข้องใจว่ามันเกิดมาจากสปริงหรือว่ามันเกิดมาจากแกนซักนะครับที่แท้มันเกิดมาจากรีเลย์ตัวนี้นะครับอ่ารีเลย์ตัวนี้เสียนะครับนี่นะครับตัวดำๆนี่นะครับให้พี่น้องเข้าไปตรวจสอบดูดีๆนะครับอ่าเช็คดูตัวนี้เสียหรือเปล่าหรือว่าสายไฟมันขาดหรือเปล่าไล่สายมันมานะครับพี่น้องอ่าเราก็จะแก้ไขได้เพราะไอ้แกนซักรุ่นนี้มันมีความทนมามากนะครับพี่น้องโอ้โหเนี่ยรุ่นนี้ขนาด อายุประมาณนี้มันยังไม่รั่วเลยครับน้ำยังไม่ไม่ซึมมาเลยครับมันทนมากครับรุ่นนี้นะครับ อ่าสาเหตุมันจะมันก็จะมีอ่าสายไฟมันขาด สายไฟมันไฟไม่วิ่งไม่ผ่านหรือว่าไอ้รีเลย์ตัวนี้มันเสียนะครับนี่นะครับนี่นะครับนี่ให้พี่น้องเข้าไปตรวจสอบดูนะครับว่าอาการนี้มันเกิดขึ้นมาได้จากรีเลย์นะครับที่ทำให้อ่าไอ้พวกนี้มันเสียได้นะครับพี่น้องอ่านี่นะครับทำให้สปริงขาดก็เพราะรีเลย์นี่ครับอ่าอ่า หุบเข้าหุบออกไม่ได้จังหวะของมันนะครับทำให้สปริงตัวนี้ขาดขาดเลยนะครับนี่นะครับนี่เนี่ยครับ อ่า คลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องอ่าที่เจอปัญหาเครื่องซักผ้ารุ่นนี้นะครับอ่าและทีนี้ <coughs> อาการของมัน ถ้าอยู่ในลักษณะของการปั่นแห้งอ่าสวิตช์ฝาหลังไม่ทำงาน อ่ามันจะขึ้น อี สาม นะครับพี่น้องอ่าแต่ถ้าไอ ตัวนี้นะครับอ่าไอตัวนี้ไอ เดนน้ำทิ้งตัวเนี้ย หยุดไม่ตรงตำแหน่งของมันอ่าหน้าบอร์ดก็จะขึ้น อี สี่ นะครับ อี สี่ กับ อี สาม ปนกันไปปนกันมานะครับแล้วมันก็จะไปสะดุดอยู่ที่ อี สาม นั่นแหละครับเราต้องไปแก้ไขที่สวิตช์นะครับอันนี้นะครับไม่ยากนะครับอ่าเข้าใจนะครับว่าอ่าสาเหตุของมันที่ทำให้สปริงขาดก็เพราะรีเลย์ตัวนี้อ่าทำงานไม่ปกติหรือมันเริ่มเสียแล้วนะครับอ่าต่อมา ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับมีประมาณนี้ <laughs> ให้พี่น้องไปตรวจสอบดูนะครับว่าอาการของรุ่นนี้นะครับมันมีแค่นี้เองครับไปเช็คดูรีเลย์ของมันให้ดีนะครับพี่น้อง ขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ